พาณิชย์จังหวัดปทุมธานีครับได้ส่งเสริมการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับถือว่าเป็นแหล่งโปรตีนทางเลือกหนุนเศรษฐกิจฐานรากดันสู่ตลาดโลกครับ นางระวีพันธ์ช้างเย็นฉ่ำพาณิชย์จังหวัดปทุมธานีได้ลงพื้นที่ฟาร์มสร้างสุขตำบลบ้านงิ้วอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีนะครับโดยให้คำแนะนำส่งเสริมเชื่อมโยงโอกาสการเลี้ยงจิ้งหรีดซึ่งถือว่าเป็นแหล่งโปรตีนอาหารเทรนด์ใหม่ของโลกตามนโยบายตลาดนำการผลิตของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ด้านอาหารแนวใหม่ที่กำลังเป็นเทรนด์สำคัญของโลกครับโดยมีนายพิษณุประภาธนานันท์ในอำเภอเมืองปทุมธานีเจ้าของฟาร์มจิ้งหรีดให้การต้อนรับและพาเยี่ยมชม โดยด้านพาณิชย์จังหวัดปทุมธานีนะครับได้กล่าวถึงการส่งเสริมการเลี้ยงจิ้งหรีดว่ามุ่งหวังให้เป็นอาชีพใหม่ให้กับพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ซึ่งจะเป็นแหล่งอาหารโปรตีนทางเลือกทั้งยังเล็งเห็นถึงโอกาสในการสร้างอาชีพและแหล่งรายได้ใหม่ให้กับพี่น้องเกษตรกรตลอดจนผู้ประกอบการในพื้นที่ซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการส่งเสริมให้มีการรวมกลุ่มของเกษตรกรตลอดจนผลักดันให้ผ่านการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี เพื่อสร้างมาตรฐานและการยอมรับจากทั้งตลาดในประเทศและต่างประเทศนะครับ โดยนายพิษณุประภาธนานันท์ในอำเภอเมืองปทุมธานีเจ้าของฟาร์มจิ้งหรีดจะเปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่าตนเองนั้นได้น้อมนำเอาแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ในการดำรงชีวิตตนเองจึงได้ใช้พื้นที่ว่างเปล่าของเพื่อนในอำเภอสามโคกประมาณหนึ่งไร่สร้างโรงเรือนเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดโดยใช้เวลาว่างช่วงเลิกงานราชการหันมาเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดพันธุ์ทองดำทองแดงจนเป็นที่ต้องการของตลาดพร้อมเปิดศูนย์การเรียนรู้สำหรับผู้ที่มีความสนใจในการเลี้ยงจิ้งหรีดนะครับเพื่อทำรายได้เสริมในช่วงของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ครับ